สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้ใครห่วงคุณอยู่และห่วงเรื่องอะไร อ่ะ ก่อนอื่นมาดูก่อนนะคะว่าใครเอ่ยที่กำลังเป็นห่วงคุณอยู่ในตอนนี้ อืม คนคนนี้นะคะ มีลัคนาหรือราศี ราศีตุล แล้วก็ ธาตุมีราศีธาตุดินนะคะ กันมังกรพฤษภ แล้วก็ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก เขาอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้ เช่นอาจจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องของคุณ หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณ คนที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลอะค่ะ แล้วเขาก็คนคนนี้นะ ลักษณะนิสัยของเขาเนี่ย เขาเป็นคนอบอุ่น อบอุ่นแบบเป็น เป็นมนุษย์ไมโครเวฟอะค่ะ <laughs> อบอุ่นอย่างนั้นเลย คือ เข้าอกเข้าใจคนอื่น ดูแลคนอื่น แล้วก็ เป็นห่วงเป็นใยคนอื่นดี แล้วเวลาที่เขาอ่ะ คนนี้นะ ถ้าเวลามีปัญหาอะไรอ่ะ เขาจะไม่ค่อยเอาปัญหาของตัวเองอ่ะ ไปบอกคนอื่น เพราะไม่อยากให้คนอื่นต้อง ต้องเดือดเนื้อร้อนใจหรือเป็นห่วงเขา เขาค่อนข้างจะคิดถึงคนอื่นๆ คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นรอบตัวเขาอะค่ะ เป็นคน เป็นคนน่ารักนะ เป็นคนจิตใจดีคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความ ยุติธรรม ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมารักครอบครัว ค่อนข้างมีความหนักแน่น หนักแน่นจริงใจจริงจังอยู่ทีเดียว อืม ภายนอกเขาอาจจะดูแบบ เข้มแข็งนะ ดูเข้มแข็ง ดูแข็งแกร่ง ดูไม่มีปัญหา ไม่มีความทุกข์อะไร เพราะเนี่ย คนคนนี้เขาจะไม่ค่อยแสดงปัญหาของเขาออกมาให้คนอื่นเห็น ไม่ค่อยแสดงด้านที่ ด้านที่ เอ่อ เป็นทุกข์ เพื่อไม่อยากให้คนอื่นน่ะ ต้องมากังวล เอ่อ ต้องมากังวลเกี่ยวกับเขา เป็นคนที่ดูแข็งนอกอ่อนในอะค่ะ แต่ภายในใจของเขาเนี่ย บางครั้งอะเขาก็เปราะบางเหมือนกันนะ เขา แต่เขาเป็นคนเก็บ เก็บความลับ เก็บความทุกข์ของตัวเองอะค่ะ ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเขามีทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเห็นจากคนคนนี้ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย เขาดูเป็นคนที่ชีวิตดูมีความสุข ดูไม่มีปัญหา ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตเขาดูดี แต่จริงๆแล้ว เขาดู เขาดูเข้มแข็ง แต่จริงๆเขาดูแบบ ภายในของเขาอะ มันมีความ มันมีความเปราะบาง มันมีความอ่อนโยนอยู่ในนั้นน่ะ อืม เป็นคนฉลาดด้วยนะ ฉลาดแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ เอ่อ มีความคิดสร้างสรรค์ ช่างคิด อืม อันนี้เป็นลักษณะของเขานะ เอ่อ บางคนใส่แว่นด้วย อืม บางคน ผม ผมของเขาอ่ะ ไม่ใช่สีดำ ผมของเขา คือถ้าไม่ย้อม ไม่ย้อมทั้งหัวไปเลยอ่ะ ก็ ทำไฮไลท์อ่ะ อืม ประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้มาดูหน่อยว่าแล้วเขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไร อืม จริงๆเขาก็ มันไม่เชิงเป็นห่วงอะแต่ผู้อ่านรู้สึกว่ามันเป็นความหวังดีมากกว่า มันไม่ใช่ห่วงเรื่องอะไรร้ายแรงอะค่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกหวังดีปรารถนาดีกับคุณมากกว่า เขาห่วงเรื่องเอ่อ การมีสติของคุณ เขาอยากให้คุณมีสติ นะคะ เวลาทำอะไรเงี้ย คืออย่าใจร้อนอะให้ค่อยๆคิด ให้นิ่งให้มากๆ เขาไม่อยากให้คุณเป็นคนใจร้อนหรือว่า บุ่มบ่ามแบบทำอะไร ทำอะไร รวดเร็วเกินไปแบบไม่ทันคิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะพูดอะไรก็ให้คิดก่อนให้มีสติให้ให้นิ่งให้มากๆอ่ะเขาค่อนข้างที่จะห่วงเรื่องนี้นะคะแล้วก็เขาอยากให้คุณ เขาปรารถนาจะให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาเขาอยากให้คุณมีชีวิตที่ดี อยากให้คุณมีความสุขอยากให้คุณโชคดี ทุกเรื่องทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ผู้อ่านถึงบอกว่ามันไม่เชิงว่าเป็นความห่วงใยแต่มันเหมือนเป็นความปรารถนาดีที่เขามีให้กับคุณนะคะมันครอบคลุมมากเลยนะคืออยากให้คุณมีความสุขอยากให้คุณโชคดีในทุกสิ่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความรักที่ดีๆนะคะ มีคนรักที่ดีๆเป็นคู่รักที่แท้จริงเป็นคู่คู่แท้คู่บุญของคุณเป็นคนที่จะทำให้ชีวิตคุณแบบมีความสุขสงบสุขอะไรอย่างเงี้ย อืม ไหนแล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณอีกไหม เขาเป็นห่วงอะไรคุณอีก เขาอยากให้คุณเนี่ย เอ่อ เรียนรู้นะคะเรียนรู้ จากการผิดพลาด จากความผิดหวังในอดีต ถ้าคุณมี มีการ ถ้าคุณเคยมีมีความสูญเสียหรือมีความผิดหวังอะไรที่เกิดขึ้นในอดีตอะค่ะเขาอยากให้คุณเนี่ย ปล่อยวางนะแต่ว่าให้ใช้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคืออย่าไปไปจมปลักกับความทุกข์อย่าคิดมากอย่าเอาเรื่องทุกข์ใจอะ มาเก็บใส่ใจไว้ แต่ให้ถือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้เป็นบทเรียนในชีวิต ให้คุณเอามาเป็นบทเรียน ให้เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น และจะได้ไม่เกิด ปัญหาเดิมๆซ้ำๆขึ้นกับคุณอีก เนี่ย อย่างที่ผู้อ่านบอกอะค่ะ เขาอยากให้คุณใจเย็น อยากให้คุณมีสติ คิดหน้าคิดหลัง ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา อย่าใจร้อน อืม ให้ใช้เวลา เยอะๆ เออ คิดเยอะๆ นิ่งให้มากๆ เขาอยากเห็นคุณมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีการเติบโตแบบอยากให้คุณเติบโตอย่างมั่นคงอะ เติบโต มีชีวิตที่ดี มีความมั่นคง มีความสุข <laughs> Cupid Arrow แล้วได้พบรักที่ดีๆ ได้เจอคนที่ดีๆ มันเหมือนเป็นความ เป็นความรู้สึกของคนที่เหมือนเป็นพ่อแม่คุณเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่คนที่เลี้ยงดูคุณมา คนที่รักคุณอาจจะเป็นตายาย หรือว่าปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณอะแล้วเขาเพราะมันดูเป็นความรักความห่วงใย ความปรารถนาดีในเชิงที่แบบอยากเห็นคุณมีความสุขในทุกๆด้าน อยากเห็นคุณเติบโตอย่างแบบมั่นคง อยากเห็นคุณประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะ มันดูแบบเหมือนผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงเด็กอ่ะ เหมือนผู้ใหญ่ที่ปรารถนาดีกับเด็ก กับลูกกับหลานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ